ต่อยแน่นอน อ่าผมเจอหน้าที่ไหนผมทืบเลย ผมประกาศไว้ก่อนเลยแบบนี้ก็ได้ตำรวจจะจับก็จับ
วันนี้ที่กกต.เกือบเกิดเหตุชุลมุนเสียแล้ว ลุงศักดิ์มือชกนายศรีสุวรรณถึงกับของขึ้น เมื่อคนขับรถของนายศรีสุวรรณแอบถ่ายรูปขณะนั่งฟังการให้สัมภาษณ์ ลุงศักดิ์ขอให้ลบรูปแต่คนขับรถของนายศรีสุวรรณกลับเดินหนี
จะมากับทนายอั๋นเพื่อมายื่นหนังสือ ไม่ได้รู้ด้วยว่าคุณศรีสุวรรณมา ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็กลัวผมอะไรแบบนี้ผมให้สัญญาว่าผมไม่ไม่เกิดเหตุ ผมก็นั่งห่างไปยี่สิบห้าเมตร แม้กระทั่งช่องผมไลฟ์อยู่ผมบอกไม่ต้องไปไลฟ์เดี๋ยวเขาตื่นแตกตื่นกันมันไม่ดี แต่คนขับรถของศรีสุวรรณไปถ่ายรูปผมดิทีนี้ที่ผมขึ้นน่ะ ความหมายว่ามันต้องการหาเรื่องลุงหลาลุงจะให้เรื่องมัน
แล้วแบบนี้ลุงจะทำยังไงต่อไปอะคะ
ต่อไปเจอมันที่ไหนลุงต้องถามลบหรือยังถ้าลบ โอเคเจอที่ไหนต้องถามกันตายไปเป็นวิญญาณก็ตามไปถามมันอีก ถ้าไม่ลบหรือโทรมาหาผมเลยว่าลบแล้วจึงจะจบ ไม่นั้นเจอกันที่ไหน ผมให้เรื่องผมบอกแบบนี้เลย ผมไม่ให้เรื่องต้องลงมือสิต่อยแน่นอน อ่าผมเจอหน้าที่ไหนผมทืบเลย ผมประกาศไว้ก่อนเลยแบบนี้ก็ได้ตำรวจจะจับก็จับ นายคนนี้ผมจะกระทืบแล้วผมก็ไปมอบตัว มีที่ไหนผมนั่งห่างได้ยี่สิบห้าเมตรมาถ่ายรูปผมทำไมอ่ะ ในเมื่อดูว่าผมเป็นคนเลวทรามผมก็จะเลวทรามให้ดู ว่าผมมาผมสันติ ผมบอกแล้วผมไม่นะผมให้คำมั่นสัญญากับเจ้าหน้าที่ในนี้ชัดเจนเห็นป่ะ แล้วมาถ่ายรูปผมทำไมอ่ะนึกออกยัง ปรากฏว่าผมบอกแล้วว่าใครอยากมีเรื่องกับผมผมให้เรื่อง ใครมาดีผมกราบ ใครพูดจามีเหตุผลผมไหว้แค่นั้นนิสัยผม
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ